สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ เย็นๆนะครับ ก็ มาตีปลาช่อนกันอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีตัวอีกไหมนะครับวันนี้ โอเคครับไปติดตามผลงานกันเลย จับแล้วครับ จับแล้วโอ้ยจับแล้วครับจับแล้ว ครับ จับแล้วนะครับ ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กไซส์เล็ก วันนี้แฟนคลับตามมาเพียบครับ โอเค ปลาไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวต้องปล่อยกลับ โอ้